สวัสดีทักทายพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็ไก่นมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกบักขงเบ้งคือกัน ลูกขงเบ้งบวกแม่เป็นคู่เกิดสาปรึกษาแขกนะครับ สาแขกผมก็เคยไป ไปชนมาแล้วนะครับ ได้ไฟหนึ่งครับ ตัวนี้ร้อยร้อยส้นอยู่ประมาณสองสี่สองหาครับ ไก่ตัวนี้แปดเดือนเก้าเดือนครับ นะครับ ไก่นุ่ม แปะเช็คเบิ้งน้อยหนึ่งครับ เตะเช็คเบิ้งกับบักเท้าท่องอะไรก็จะเป็นสไตล์ไก่ฉากชิงขยับนะครับ แข้งหน้าครับ โยนแข้งเปล่า ฉากฉาก ชิงออกนะครับ เป็นสไตล์นี้ครับ พี่น้องมีรอยนี่กะ ถ้ากำลังมองหากะลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ใกล้แปดเก้าเดือนครับร้อยสองกิโลสี่ให้ลองให้เบิ่งเจ็ดแข้งครับเลือกยังยันยันอยู่ครับ ผมเพิ่งจับมาครับผม จังได้กะ ฝากพี่ฝากน้องไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ มีตัวใดขึ้นมาอีกก็จะเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับครับสวัสดีครับ